สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักดิฉันดร.ปวีณา สุทธิเกียรติวันนี้อยากมาพูดคุยกับทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ชายหลายคนมักจะสงสัยแต่กลับไม่กล้าถามใครเรื่องนั้นก็คืออวัยวะเพศชายแบบมีหนังหุ้มปลายกับแบบไม่มีแบบไหนดีกว่ากัน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัว แต่จริงๆแล้วนี่คือคำถามด้านสุขภาพที่สำคัญมากและคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่สงสัยนะคะผู้ชายจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นมักแอบคิดในใจว่าของเราปกติไหมสุขภาพดีหรือเปล่าการที่ถูกขลิบหรือไม่ได้ขลิบมีผลอะไรกับร่างกายและชีวิตของเราบ้างหรือไม่ วันนี้ดิฉันอยากพาทุกท่านมาคุยกันแบบสบายๆไม่มีอายไม่มีการตัดสินและขอเล่าด้วยความจริงใจที่สุดเราจะมาทำความเข้าใจข้อเท็จจริงทางการแพทย์แก้ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยและที่สำคัญคือทำให้ทุกท่านมั่นใจว่าร่างกายของเราไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอายเลยค่ะ อยู่กับดิฉันจนจบเพราะเมื่อฟังเสร็จแล้วคุณจะรู้สึกมั่นใจขึ้นเข้าใจมากขึ้นและสบายใจกับร่างกายของตัวเองมากขึ้นแน่นอนค่ะ เวลาที่พูดถึงเรื่องอวัยวะเพศชายไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดรูปร่างหรือแม้กระทั่งการมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายหลายคนก็มักจะรู้สึกเขินอายไม่กล้าพูดออกมาโดยตรงเหมือนกับว่านี่เป็นเรื่องที่ควรปิดไว้ไม่ควรนำออกมาพูดในที่สาธารณะบางครั้งแม้แต่กับหมอที่ไว้ใจได้หลายคนก็ยังลังเลไม่กล้าถามตรงๆความรู้สึกนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้มากค่ะเพราะวัฒนธรรมและสังคมของเรามักสอนให้ผู้ชายต้องดูเข้มแข็งไม่ควรเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองกังวลโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นชายหรือเพศสภาพทำให้ผู้ชายจำนวนมากเก็บความสงสัยไว้ในใจบางทีก็รู้สึกไม่มั่นใจหรือถึงขั้นกลัวว่าตัวเองอาจจะผิดปกติ ดิฉันอยากบอกกับคุณว่าความกังวลแบบนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะจริงๆแล้วมันคือสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำเพราะแปลว่าคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเองใส่ใจในคุณภาพชีวิตและอยากเข้าใจร่างกายตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ลองนึกภาพดูนะคะผู้ชายวัย 60 ปีคนหนึ่งที่ชื่อคุณสมชายเขาใช้ชีวิตมาตลอดโดยไม่เคยคิดมากเรื่องหนังหุ้มปลายแต่วันหนึ่งเพื่อนสนิทพูดขึ้นมาเล่นๆว่ารู้ไหมหนังหุ้มปลายถ้าไม่ขลิบบางทีมันก็สกปรกง่ายนะคำพูดเพียงประโยคเดียวนี้กลับทำให้คุณสมชายเก็บไปคิดจนเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาเขาไม่กล้าถามลูกชายไม่กล้าบอกภรรยาและแม้แต่ตอนที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีกับคุณหมอเขาก็เลือกที่จะเงียบไว้เพราะกลัวว่าจะถูกมองแปลกๆนี่แหละค่ะคือความจริงที่ผู้ชายจำนวนมากต้องเผชิญความรู้สึกอายไม่กล้าถามไม่กล้าเปิดเผยและสุดท้ายต้องเก็บความสงสัยไว้กับตัวเองซึ่งความเงียบแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้หายกังวลกลับยิ่งทำให้ความไม่มั่นใจนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอีกตัวอย่างหนึ่งคุณประสิทธิ์อายุ 65 ปีเขาเคยผ่านการขลิบตั้งแต่เด็กแต่พออายุมากขึ้นเขากลับเริ่มสงสัยว่าแล้วแบบนี้เรายังจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมหรือจริงๆแล้วเราสูญเสียอะไรบางอย่างไปเขารู้สึกเหมือนตัวเองขาดข้อมูลและก็ไม่รู้จะไปหาคำตอบที่ไหนบางครั้งก็ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตแต่กลับเจอข้อมูลที่ขัดแย้งกันจนยิ่งสับสนไปกว่าเดิม จากเรื่องราวเหล่านี้จะเห็นว่าความกังวลไม่ได้เกิดจากปัญหาทางกายภาพเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากความรู้สึกทางอารมณ์ด้วยความอายความกลัวว่าจะถูกตัดสินความไม่มั่นใจว่าเราผิดปกติหรือไม่สิ่งเหล่านี้มีผลอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตของผู้ชายในวัยผู้ใหญ่และวัยชรา ดิฉันอยากเน้นตรงนี้ค่ะว่าการที่คุณกำลังฟังอยู่ และมีคำถามแบบเดียวกันนี้ อยู่ในใจแสดงว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกเช่นนี้ มีผู้ชายอีกมากมายทั่วโลกที่มีความสงสัยแบบเดียวกัน และทุกคำถามล้วนมีคำตอบที่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางการแพทย์อย่างตรงไปตรงมา ที่สำคัญที่สุดคือคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกอายกับร่างกายของตัวเองไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายนั่นคือธรรมชาติของคุณ และมันไม่ได้ทำให้คุณน้อยกว่า หรือมากกว่าใครทั้งนั้น สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญคือความสะอาดสุขภาพ และความสบายใจของคุณเองต่างหาก อีกประเด็นที่อยากให้สังเกตคือผู้ชายจำนวนมากมักเก็บความสงสัยเหล่านี้ ไว้จนทำให้เกิดความเครียดสะสมบางครั้งถึงขั้นกระทบต่อความสัมพันธ์กับคู่ชีวิต เช่นเวลาที่จะมีความสัมพันธ์กับภรรยา แต่กลับรู้สึกไม่มั่นใจกลัวว่าจะถูกมองว่าผิดปกติ ซึ่งจริง ๆ แล้วความคิดแบบนี้ ไม่ได้สะท้อนความจริงทางการแพทย์เลย แต่เป็นเพียงภาพในใจที่เราสร้างขึ้นเองจากความอายและความไม่รู้ ดิฉันอยากให้ทุกท่านหายใจลึกๆแล้วบอกกับตัวเองว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ใครๆ ก็มีสิทธิ์จะสงสัย และฉันไม่ใช่คนเดียวที่คิดแบบนี้ การยอมรับว่าความรู้สึกของเรามีคุณค่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการดูแลสุขภาพทางกายและใจ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากให้ทุกคนมองการพูดคุย เรื่องนี้เหมือนการตรวจสุขภาพทั่วไป เหมือนที่เราไปเช็คความดันไปตรวจน้ำตาลในเลือดเรื่องของหนังหุ้มปลายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสุขภาพทางเพศ ซึ่งเป็นธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ ไม่มีอะไรน่าอับอายเลยค่ะ และเมื่อเรากล้าพูดกล้าถาม และกล้าหาคำตอบเราก็จะได้ทั้งความสบายใจ และความมั่นใจกลับคืนมา เมื่อเราพูดถึงเรื่องของอวัยวะเพศชายคำถามที่แท้จริง และอยู่ในใจผู้ชายหลายคนก็คือ ระหว่างการมีหนังหุ้มปลายกับการขลิบออกไปแบบไหนดีกว่ากัน นี่ไม่ใช่คำถามเล่นๆเลยนะคะ แต่เป็นคำถามที่มีผลต่อทั้งสุขภาพกายความมั่นใจ และแม้แต่ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่หลายคนอาจคิดว่าคำถามนี้เกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ชายวัยรุ่น หรือวัยหนุ่มแต่จริง ๆ แล้ว ในวัย 50 60 หรือแม้กระทั่ง 70 ปีขึ้นไปผู้ชายก็ยังสงสัยอยู่ดี บางคนอาจเคยถูกขลิบตั้งแต่เด็ก โดยไม่ได้มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำเมื่อโตขึ้นมา ก็เริ่มถามตัวเองว่าแล้วแบบนี้ดีกว่า หรือแย่กว่าคนที่ไม่ได้ขลิบ ในขณะที่บางคนที่ไม่ได้ถูกขลิบก็อาจจะสงสัยว่า ถ้าฉันไปขลิบตอนนี้มันจะทำให้สุขภาพดีขึ้นไหม หรือมันจะกระทบอะไรกับชีวิตคู่ของฉันหรือเปล่า คำถามนี้มีความน่าสนใจตรงที่ไม่ใช่แค่เรื่องการแพทย์อย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับหลายแง่มุม วัฒนธรรมศาสนาความเชื่อของครอบครัว ไปจนถึงภาพลักษณ์ของความเป็นชายที่สังคมสร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่นในบางประเทศการขลิบถือเป็นเรื่องปกติ และแทบจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาเขาก็อาจไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย เพราะถือว่าเป็นมาตรฐานของสังคม แต่ในอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย การขลิบกลับไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนทำส่งผลให้ผู้ชายจำนวนมาก มีทั้งความสงสัย และความไม่แน่ใจในใจ ดิฉันเคยมีผู้ป่วยท่านหนึ่งอายุประมาณ 68 ปีมาปรึกษาแบบเขินๆเขาถามตรงๆว่า คุณหมอครับผมอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้ว คนที่ขลิบเขาได้เปรียบกว่าคนที่ไม่ขลิบหรือเปล่าทั้งเรื่องสุขภาพความสะอาด หรือแม้แต่เรื่องการทำหน้าที่สามีน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลเหมือนเขากลัวว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป สิ่งที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นคือความสงสัยนี้ เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง และไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย เพราะมันแตะไปถึงจิตใจความมั่นใจ และคุณค่าของตัวเองผู้ชายหลายคนไม่ได้อยากรู้เพียงแค่ว่าแบบไหนสะอาดกว่า หรือแบบไหนลดความเสี่ยงโรคได้มากกว่า แต่จริง ๆ แล้วเขาอยากรู้ว่า ฉันโอเคไหม ฉันปกติไหม ร่างกายฉันมีค่าเหมือนคนอื่นไหม ดังนั้นคำถามหลักที่เราต้องตอบให้ได้ก็คือ ชี้มือไปทางขวา มีหนังหุ้มปลายกับไม่มีแบบไหนดีกว่ากันจริง ๆ ซึ่งคำตอบไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนเลือกขาว หรือดำ แต่จะต้องมองอย่างรอบด้าน เพราะร่างกายมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันประสบการณ์ชีวิตก็ไม่เหมือนกันบางคนเหมาะกับการมีหนังหุ้มปลายบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพจนการขลิบเป็นทางออกที่ดี แต่ทั้งสองแบบมีข้อดี และข้อจำกัดของมันเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเราไม่ควรปล่อยให้ความเชื่อผิดๆหรือคำพูดที่ได้ยินมาแบบไม่ถูกต้องมาทำให้เรารู้สึกด้อยค่าหรือไม่มั่นใจในตัวเอง ในวิดีโอนี้ดิฉันจะช่วยทุกท่าน ค่อยๆทำความเข้าใจทีละขั้นเริ่มตั้งแต่การลบความเข้าใจผิดที่พบบ่อย ไปจนถึงการอธิบายข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบพร้อมตัวอย่างชีวิตจริง เพื่อให้ทุกท่านสามารถหาคำตอบที่ตรงกับตัวเองที่สุด อย่าลืมนะคะคำถามนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวที่ใช้ได้กับทุกคนแต่สิ่งที่เราจะได้จากการพูดคุยครั้งนี้ คือความรู้ความเข้าใจ และความสบายใจที่จะอยู่กับร่างกายของตัวเองอย่างมั่นใจ เมื่อพูดถึงเรื่องอวัยวะเพศชายหลายคนมักจะมีความเชื่อหรือคำบอกเล่าที่ได้ยินต่อๆกันมา โดยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงความเข้าใจผิด ซึ่งความเชื่อเหล่านี้เองที่ทำให้ผู้ชายจำนวนมากเกิดความกังวลใจ โดยไม่จำเป็นดิฉันอยากใช้เวลาช่วงนี้มาอธิบาย และคลายความเข้าใจผิดทีละเรื่อง เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจอย่างถูกต้อง ความเชื่อที่หนึ่งถ้าไม่ขลิบจะสกปรกและติดโรคง่ายกว่า นี่เป็นความเชื่อที่พบมากที่สุดหลายคนคิดว่าหนังหุ้มปลายเป็นตัวการทำให้เกิดสิ่งสกปรกหมักหมม หรือเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อแต่ความจริงคือถ้าผู้ชายรู้จักดูแล และรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะมีหนังหุ้มปลาย หรือไม่ก็สามารถมีสุขภาพที่ดีได้การล้างทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่น และสบู่อ่อนๆเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว ยกตัวอย่างคุณลุงมนัสอายุ 70 ปี ไม่เคยขลิบแต่เขามีนิสัยดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีทุกเช้า และเย็นจะล้างร่างกายอย่างสะอาดรวมถึงทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศผลก็คือตลอดชีวิต ไม่เคยมีปัญหาติดเชื้อหรืออักเสบเลยแม้แต่ครั้งเดียวตรงกันข้ามบางคนที่ถูกขลิบแต่ไม่ดูแลสุขภาพ ไม่รักษาความสะอาดก็ยังสามารถติดเชื้อหรือมีปัญหาได้ เหมือนกัน ความเชื่อที่2ถ้าขลิบแล้วเรื่องเพศจะดีขึ้นกว่าเดิม หลายคนเชื่อว่าการขลิบจะทำให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดีกว่า หรือมีความพึงพอใจมากขึ้น ซึ่งไม่เป็นความจริงทั้งหมดการขลิบไม่ได้ทำให้สมรรถภาพเพิ่มขึ้นอย่างมหัศจรรย์สิ่งที่อาจเกิดขึ้นคือบางคนรู้สึกมั่นใจขึ้น เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดแต่ในทางชีววิทยาแล้วความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้านเช่นสุขภาพร่างกาย ฮอร์โมนการไหลเวียนเลือด และสภาพจิตใจ ไม่ใช่แค่การมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลาย ตัวอย่างเช่น คุณสมบัติอายุ 65 ปีเคยกังวลว่าการที่ตัวเองไม่ได้ขลิบจะทำให้ภรรยาไม่พอใจ แต่เมื่อได้คุยกับหมอและเรียนรู้ว่าเรื่องความพึงพอใจขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ และการสื่อสารมากกว่ารูปร่างของอวัยวะเพศเขาจึงเลิกกังวล และความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ความเชื่อที่ 3 ถ้าไม่ขลิบแสดงว่าไม่ปกติ ความเชื่อนี้เกิดจากการเปรียบเทียบระหว่างวัฒนธรรม เช่นในบางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาการขลิบถือเป็นเรื่องปกติจนทำให้คนที่ไม่ได้ขลิบรู้สึกแปลกแยกหรือผิดปกติ แต่ในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย คนส่วนใหญ่กลับไม่ได้ผ่านการขลิบ และถือว่าเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง ดังนั้นสิ่งที่เป็นมาตรฐานจริง ๆ คือขึ้นอยู่กับสังคม และวัฒนธรรมไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ขลิบจะผิดปกติแต่อย่างใด ความเชื่อที่ 4 การขลิบเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคน ความจริงคือการขลิบไม่ได้จำเป็นสำหรับผู้ชายทุกคนการขลิบมักจะทำก็ต่อเมื่อมีปัญหาทางการแพทย์เช่นหนังหุ้มปลายตีบมาก จนไม่สามารถถลกได้หรือมีการติดเชื้อซ้ำๆที่รักษาด้วยวิธีอื่นแล้ว ไม่ได้ผลในกรณีเหล่านี้การขลิบอาจเป็นประโยชน์แต่ถ้าไม่มีปัญหาสุขภาพการขลิบก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็น ความเชื่อที่ 5 คนที่ขลิบจะสะอาดกว่าเสมอ นี่ก็เป็นความเข้าใจที่เกินจริงความสะอาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าขลิบหรือไม่แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการดูแลตัวเองมากกว่าถ้าคนคนหนึ่งไม่ดูแลไม่ล้างไม่รักษาสุขภาพถึงจะขลิบแล้วก็ยังมีปัญหาสะสมสิ่งสกปรกหรือการติดเชื้อได้อยู่ดี ความเชื่อที่ 6 การขลิบทำให้หมดความรู้สึกทางเพศ บางคนเชื่อว่าหลังจากขลิบแล้วจะทำให้ความรู้สึกไวลดลงจนมีปัญหาทางเพศความจริงคือความรู้สึกทางเพศไม่ได้หายไปแต่บางคนอาจรู้สึกแตกต่างไปเล็กน้อยในช่วงแรกเพราะปลายอวัยวะเพศที่เคยถูกหนังหุ้มปกป้องตอนนี้สัมผัสโดยตรงมากขึ้นแต่ร่างกายจะค่อยๆปรับตัวและโดยส่วนใหญ่แล้วสมรรถภาพยังคงปกติ สิ่งสำคัญคือทุกความเชื่อที่ผิดๆเหล่านี้ถ้าไม่ได้ถูกแก้ไขอาจทำให้ผู้ชายรู้สึกไม่มั่นใจไม่กล้าพูดและเก็บกังวลไว้ในใจซึ่งน่าเสียดายมากเพราะจริงๆแล้วร่างกายของแต่ละคนล้วนปกติในแบบของตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่เราควรยึดถือไม่ใช่คำบอกเล่าแต่คือความรู้ที่ถูกต้องทางการแพทย์ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจร่างกายของเราเองได้ดีขึ้นไม่กังวลเกินความจริงและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและมีคุณภาพมากขึ้น เมื่อเราพูดถึงความแตกต่างระหว่างการมีหนังหุ้มปลายและการขลิบออกสิ่งสำคัญคือการเข้าใจในมุมมองที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพความสะอาดความรู้สึกทางเพศรวมถึงผลกระทบทางจิตใจดิฉันอยากนำเสนอเป็นประเด็นหลักๆที่จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพอย่างชัดเจนและรอบด้านมากขึ้น ประเด็นที่ 1 เรื่องสุขภาพและความสะอาด สำหรับผู้ที่มีหนังหุ้มปลายอาจต้องใส่ใจเรื่องการทำความสะอาดมากขึ้นเล็กน้อยเพราะหนังหุ้มปลายสามารถกักเก็บคราบเหงื่อหรือสิ่งสกปรกได้แต่หากมีการล้างอย่างถูกวิธีเป็นประจำสุขภาพก็จะไม่ต่างจากคนที่ขลิบเลยในทางกลับกันผู้ที่ผ่านการขลิบแล้วอาจสะดวกต่อการรักษาความสะอาดมากกว่าแต่ถ้าไม่ใส่ใจดูแลก็ยังเกิดปัญหาได้เหมือนกัน ประเด็นที่ 2 ความเสี่ยงต่อโรคบางชนิด งานวิจัยบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่ขลิบอาจมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อบางชนิดเช่นเชื้อ HPV หรือเชื้อ HIV ต่ำกว่าเล็กน้อยเนื่องจากไม่มีบริเวณที่คราบสกปรกสะสมแต่ต้องย้ำว่าความแตกต่างนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่มีหนังหุ้มปลายจะต้องป่วยหรือมีความเสี่ยงสูงเสมอไปเพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือพฤติกรรมเช่นการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยการใช้ถุงยางอนามัยและการรักษาสุขอนามัยอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ 3 ความรู้สึกและสมรรถภาพทางเพศ หลายคนมักสงสัยว่าแบบไหนดีกว่ากันในเรื่องความรู้สึกข้อเท็จจริง คือสมรรถภาพทางเพศขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดฮอร์โมน และสภาพจิตใจไม่ได้ขึ้นกับการมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายโดยตรงคนที่ขลิบแล้วบางคนอาจรู้สึกว่า ความไวลดลงเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ร่างกายจะปรับตัว และยังคงมีสมรรถภาพปกติขณะที่บางคนที่ไม่ได้ขลิบกลับมีความไวมากกว่า แต่ก็ต้องเรียนรู้การควบคุม และจัดการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ ประเด็นที่ 4 มุมมองทางจิตใจและความมั่นใจ ผู้ชายจำนวนมากให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของอวัยวะเพศตัวเองบางคนที่ถูกขลิบอาจรู้สึกภูมิใจว่าตัวเองสะอาด และดูดีขณะที่บางคนที่ไม่ได้ขลิบกลับกังวลว่าจะถูกมองว่าผิดปกติ แต่จริง ๆ แล้วทั้งสองแบบต่างก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีแบบไหนที่ผิด หรือด้อยกว่าสิ่งที่สำคัญคือเรามีความมั่นใจ และสบายใจกับร่างกายของตัวเองหรือไม่ ประเด็นที่ 5 ปัญหาสุขภาพที่ต้องระวัง สำหรับผู้ที่มีหนังหุ้มปลายอาจมีภาวะที่เรียกว่าหนังหุ้มปลายตีบ ซึ่งทำให้ไม่สามารถรูดเปิดได้จนเกิดอาการเจ็บหรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกรณีนี้การขลิบอาจเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสม แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีหนังหุ้มปลายจะต้องเจอปัญหานี้ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมการดูแล และสุขภาพโดยรวม ประเด็นที่ 6 การดูแล และการใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่สำคัญกว่าการมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายคือวิธีที่เราดูแลตัวเองคนที่ใส่ใจเรื่องความสะอาดตรวจสุขภาพประจำปี และใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีย่อมลดความเสี่ยงต่อโรคได้มากกว่าคนที่ละเลยแม้ว่าจะขลิบแล้วก็ตาม ตัวอย่างจากชีวิตจริง คุณลุงประยูนอายุ 72 ปีไม่เคยขลิบ และใช้ชีวิตแต่งงานมากว่า 40 ปีเขาบอกว่าเคล็ดลับของเขาคือการล้างทำความสะอาดทุกวัน และการไม่กังวลจนเกินไป เขามีสุขภาพแข็งแรง และไม่เคยมีปัญหาทางเพศกับภรรยาเลยในขณะเดียวกันคุณสุริยะอายุ 66 ปีเคยมีปัญหาหนังหุ้มปลายตีบจนเจ็บปวดเวลาเข้าห้องน้ำสุดท้าย จึงตัดสินใจเข้ารับการขลิบหลังจากนั้นเขาบอกว่าชีวิตดีขึ้น เพราะไม่ต้องทนเจ็บอีกต่อไป ทั้งสองกรณีนี้สะท้อนให้เห็นว่าคำตอบไม่ได้อยู่ที่การขลิบหรือไม่ขลิบเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สุขภาพและความเหมาะสมของแต่ละคน ข้อคิดที่อยากฝากไว้ ไม่ว่าคุณจะมีหนังหุ้มปลาย หรือไม่มีสิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้าใจร่างกายของตัวเองรู้จักวิธีดูแลอย่างถูกต้อง และหากมีปัญหาก็ควรปรึกษาแพทย์ไม่ควรเก็บเงียบหรืออายที่จะถามการรู้เท่าทัน และใส่ใจสุขภาพจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และยืนยาว ในที่สุดเมื่อเรามาถึงตอนท้ายของการสนทนาในวันนี้ ดร.ปวีณา สุทธิเกียรติอยากชวนทุกท่านหายใจลึกๆ และทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับคำถามที่หลายคนเก็บงำไว้ในใจมานาน เรื่องของการมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชาย เราได้พูดถึงความกังวลความเข้าใจผิด และความจริงทางการแพทย์ที่สำคัญเราได้เห็นแล้วว่าประเด็นนี้ ไม่ควรเป็นเรื่องน่าอาย แต่ควรเป็นสิ่งที่เราสามารถพูดคุยได้อย่างเปิดใจ เพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกท่านจำไว้ก็คือไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศสิ่งนั้น ไม่ได้กำหนดคุณค่าของคุณในฐานะผู้ชายมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนที่ดีกว่า หรือด้อยกว่า ใครเลยสิ่งที่กำหนดคุณค่าของเราคือการดูแลสุขภาพของตนเองความใส่ใจ ในความสะอาดการมีความสัมพันธ์ที่เคารพ ซึ่งกันและกัน และการรู้จักหาความรู้เพื่อป้องกันโรคหรือภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้ เราได้เรียนรู้แล้วว่าความจริงมีความซับซ้อนกว่าที่ความเชื่อสังคมมักจะบอกต่อกันหนังหุ้มปลายมีข้อดี และการขลิบก็มีข้อดีเช่นกันขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคลสุขภาพส่วนตัว และวัฒนธรรมที่เราเติบโตมา ดังนั้นข้อความสำคัญที่สุดคือจงยอมรับร่างกายของตัวเองอย่างที่มันเป็นและหากมีปัญหาควรปรึกษาแพทย์ไม่ใช่เก็บความกังวลไว้ในใจคนเดียวสุขภาพทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพชีวิตที่สมบูรณ์ไม่ควรถูกละเลย และไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องน่าอาย ดร.ปวีณาอยากฝากไว้ว่าความกล้าที่จะเรียนรู้ และพูดคุยเรื่องนี้อย่างเปิดเผยคือก้าวสำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตที่แข็งแรงและมั่นใจมากขึ้น เพราะในท้ายที่สุดไม่ว่าจะมีหรือไม่มีหนังหุ้มปลายสิ่งที่ดีกว่าที่สุดสำหรับคุณคือการใช้ชีวิตอย่างเข้าใจตนเองเคารพร่างกายของตน และใส่ใจสุขภาพในทุกมิติ ดร.ปวีณา สุทธิเกียรติขอปิดท้ายด้วยหัวใจที่อบอุ่น และจริงใจสำหรับทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันอาจเป็นเรื่องที่หลายคนรู้สึกอายไม่กล้าพูดไม่กล้าถาม แต่เมื่อเราเปิดใจเราจะเห็นว่าความรู้คือพลัง และพลังนี้สามารถเปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นความมั่นใจได้ ดร.ปวีณาอยากบอกทุกท่านว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนสุขภาพทางเพศยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของชีวิต ไม่มีอะไรผิดที่จะสนใจ และหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมัน เพราะเมื่อคุณดูแลร่างกายอย่างใส่ใจคุณก็กำลังดูแลหัวใจ และคุณภาพชีวิตของตัวเองไปพร้อมกัน ดังนั้นอย่าลืมรักตัวเองดูแลความสะอาดใส่ใจสุขภาพ และถ้ามีข้อสงสัย หรือปัญหาใดๆอย่าปล่อยให้ความอายเป็นอุปสรรคลองก้าวออกมาปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดกับตัวคุณ ก่อนจากกันดร.ปวีณาอยากชวนทุกท่านกดติดตาม subscribe ช่องนี้ และกดถูกใจไลค์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อที่เราจะได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพไปด้วยกันในครั้งต่อๆไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่เบิกบาน และใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมั่นใจ และมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ